Yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt. Gonna go far, man, listen to my words. Gonna be a star, man, life's like a bird, and you're working this hard till you get
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ฮาสาดรถเอนจินนะครับหรือว่าฮาสาดรถเครื่องนะจ๊ะ วันนี้เราก็อยู่กับเจ้าอ๋อ Ducati Hyperstrada 821นะครับโอ้โห นะ เล่นเสียงเหลือเกินนะมือ <laughs> โอเคครับ คันนี้ก็เป็น Ducati Hyperstrada นะครับเดี๋ยวผมพาชมรอบๆคันนิดหนึ่งนะฮะ นี่ สวยๆเลยฮะ นี่ฮะโอ้โหไฮไลท์ ฮะ นี่คือคลัตช์แห้ง slipper clutch นะครับ โอ้โหคันนี้คือเรียกได้ว่าวิบวับมากๆนะฮะวิบวับมากๆเด็กแอบดูนะฮะมีเด็กแอบดู เด็กแอบดู สวัสดีค่ะครับสวัสดีค่ะครับสวัสดีค่ะ คันนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าคันนี้ขายแล้วนะครับแต่ว่า รถเองเนี่ยค่อนข้างที่จะของแต่งเนี่ยโอ้โหเร้าใจมากๆนะ เร้าใจมากๆของแต่งหลังนี่ฮะปั๊มล่าง M4 ด้วยนะฮะ บางคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะ Hyper เนี่ยมันมีทั้ง motard มีทั้ง Strada นะฮะมันแตกต่างกันยังไงนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายคร่าวๆแล้วกันนะฮะ Hyperstrada ฮะสังเกตง่ายๆเลยถ้า Strada เนี่ยจะเป็นโครงเนี่ยจะเป็นสีเทานะครับแล้วก็ สังเกตง่ายๆจุดหนึ่งคือแต่คันนี้ไม่มีนะ Hyperstrada เนี่ยจะมีกระเป๋าข้างนะครับท้ายจริงๆจะไม่ใช่แบบนี้คันนี้แต่งเป็นท้าย motard มานะฮะท้าย motard ก็จะเป็น เรียบๆแบบนี้เลยนะฮะ แล้วก็ถ้าเป็น Hypermotard เนี่ย โครงเนี่ยจะเป็นสีแดงสังเกตง่ายสุดนะจุดหลักๆเลยฮะเพราะว่าบางคันเนี่ยก็แต่งอย่างนี้นะฮะ motard เป็น Strada Strada เป็น motard นะท้ายด้านหลังนะครับ ฮะสังเกตจุดง่ายๆเลยฮะโครงสีโครงนะสีโครงสีเทาเป็น Strada สีโครงสีแดงเป็น motard นะครับซึ่ง ในคลาสของตัว Hyper เนี่ยมันก็จะมีทั้ง Hypermotard Hyperstrada มีทั้งตัวสูงตัวเตี้ยนะฮะ ซึ่งตัว Strada คันนี้เป็น Strada ตัวเตี้ยนะครับ ส่วนมาก Strada เท่าที่ผมเห็นจะมีแต่ตัวเตี้ยอย่างเดียวนะ motard เนี่ยมีทั้งสูงมีทั้งเตี้ยนะฮะแล้วแต่ปีไม่เหมือนกันนะครับ โอเค ก็ ในตัวของเจ้า Hyper เนี่ยก็จะเป็นเครื่อง Testastretta นะครับ เครื่อง Testastretta เนี่ยก็ สมญานามเนี่ยก็บอกเลยว่าเป็นเครื่องที่เหมาะกับการวิ่งบนถนนมากที่สุด มันดียังไงนะฮะผมกล้าพูดเลยว่าเครื่อง Testastretta ของ Ducati เนี่ยขับถนนเนี่ยขับใช้ชีวิตประจำวันโคตรดีโคตรดึง feel ดีมาก feel ดึงมากนะฮะแล้วก็ในเรื่องของอัตราทดของเกียร์เนี่ย ชิดมาก เข้ามาปึ๊กปึ๊กคือแบบว่ารอบนี้แทบไม่ตกเลยฮะ รอบแทบไม่ตกเลยแล้วก็ด้วยความที่ เครื่องบล็อก Testastretta นะครับมันเป็นบล็อกที่ เป็น cam คู่แล้วนะฮะไม่เหมือนเจ้า 795 796 นะครับที่เป็นเครื่อง cam เดี่ยวนะฮะ ซึ่งบอกเลยว่าถึงจะเป็น2สูบก็จริงนะฮะแต่ว่าเวลาเนี่ย มันทั้งรอบที่มันดึงเนี่ยมีทั้งต้น กลางปลายนี่ก็ยังดึงนะฮะ ปลายก็ยังดึงปลายไม่ได้เหี่ยวแบบว่าไม่ได้เหี่ยวแบบพวก795 796นะ795 796เนี่ยปลายเนี่ยค่อนข้างที่จะ พอรอบมาสัก 6-7 พันรอบแล้วหลังจากนั้นเนี่ยจะไม่ค่อยดึงแล้วแต่ถ้าเป็น Testastretta นี่ยังดึงอยู่ เรียกได้ว่าสุดจริงๆสุดจริงๆนะ เป็นรถที่ขับสนุกมากนะครับคันนี้ก็เป็นเครื่อง821ท่อตัวนี้ก็ เป็นท่อเทอร์มินะฮะ ท่อเทอร์มิชุดคลัตช์แห้ง slipper clutch แล้วก็ part คาร์บอนนี่โอ้โห ระยิบระยับรอบคันเลยฮะเห็นไหม ปั๊มล่างนี่ปั๊มล่างปั๊มโอ้โหลิ้นพันอีกแล้วปั๊มล่างก็เป็นปั๊ม M4 นะครับ ปั๊ม M4 แล้วก็มีสายเฮลด้วยนะแล้วก็มีกันล้มนะ มีกันล้ม นี่ก็มีกันล้มอยู่นะฮะ เรียกได้ว่าครบ การ์ดก็เป็นคาร์บอนนะฮะ การ์ดก็เป็นคาร์บอน แล้วก็ปั๊มบนก็ปั๊มบนอิตาลีนะครับปั๊มบนอิตาลีนี่เห็นเงาแดงๆด้านหลัง เฮ้ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวรีวิวให้ดูนะครับปั๊มคลัตช์จากเดิมเนี่ย ตระกูล เครื่องเทเตต้าเนี่ยปกติเนี่ยเขาจะมาเป็นคลัตช์สายนะครับ ในคลัตช์ของ821นะเขาจะมาเป็นคลัตช์สายแต่ครั้นี้ด้วยความที่เขาเปลี่ยนเป็นคลัตช์แห้งนะฮะคลัตช์ตรงนี้ก็ต้องเป็นคลัตช์น้ำมันนะปั๊มบนก็เป็นอิตาลีเหมือนกัน แล้วก็เช่นเคยครับมาด้านล่าง ก็เป็นปั๊มคันล่าง แต่งด้วยของ CNC นะฮะ นี่ฮะหล่อจริงๆ part คาร์บอนทั้งคันจริงๆฮะ เงาระยิบระยับนะฮะแล้วก็นี่ฮะชุดสเตอร์แต่งครับสเตอร์แต่งไฮริเออร์แต่ง โซ่ดำหมุดทองว้าว สุดจริงสุดจริงสุดจริง สุดจริงฮะอันนี้ติดไฟ สำหรับรถ Ducati ในยุคนี้นะ ผมมองว่าสมควรติดไฟเพิ่มนะครับ แต่ก็เวลาติดเพิ่มเนี่ย เราก็จะใช้แค่เฉพาะ ในทางที่มันทุรกันดารเนาะ ไฟมันก็จะสว่างนี่สว่างขึ้นมากค่ะในเมืองเราก็ไม่ใช้กันนะเพราะว่ามันอาจจะแทงตาชาวบ้านเขาได้ นะครับ อ่ะด้านนี้ก็เป็นคาร์บอนนะฮะ ด้านหน้านี้เป็นคาร์บอน โอ้โหสวยจริงๆนะคันนี้ นี่ ไม่มีอะไรมากครับวันนี้มาโม้เฉยนะฮะคันนี้ก็ขายแล้วนะฮะ ถ้าใครอยากได้แบบนี้นะครับทักเข้ามาได้นะฮะเดี๋ยวผมจัดหาให้นะฮะนี่โหลืมมีนี่อีกครับ มีการสะบัดของเออร์ลินด้วยโอ้โหเรียกได้ว่า ครบฮะครบคัน เอาไปเนี่ยไม่รู้จะแต่งอะไรแล้วนะจริงๆนะ เอาไปเนี่ยถ้าจะแต่งให้มันแบบว่าสุดกว่านี้นะเปลี่ยนล้อนะ เปลี่ยนล้อเปลี่ยนโช้คนะครับ ใส่โช้คเออร์ลินหน้าหลังนะฮะเปลี่ยนแผงคอ นะครับแล้วก็ไปใส่ล้อ ไมเชสหรือจะ OZ หรือจะ อะไรก็แล้วแต่ชอบนะฮะเอาที่มันแบบว่าถูกใจเรานะฮะ เบาะคันนี้นี่ น่าจะเสริมเจมาด้วยนะนิ่มมากนะ โอเคครับไม่มีอะไรมากครับวันนี้ <laughs> เอามาให้ชมเฉยๆเลยครับ ซึ่งอาจจะไม่ได้สตาร์ทให้ฟังไม่ได้สตาร์ทให้ฟังนะเพราะว่าอยู่ในบ้านแล้ววันนี้ลูกผมอยู่ด้วยนะก็ขออนุญาตไม่สตาร์ทแล้วกันนะคันนี้อาจจะไม่มีคลิปวิ่งมาให้ชมนะครับแต่ว่าเรียกได้ว่าคันนี้ดิบเถื่อน เถื่อนจริงๆตาม feel ของเครื่องเทเตต้านะครับโคตรเถื่อนแล้วจับคู่กับคลัตช์แห้งเนี่ยผมกล้าพูดเลยว่า พอเปิดไปเกียร์หนึ่งแบบว่าเปิดธรรมดานะเข้าเกียร์สองเปิดคลัตช์ปุ๊บนี่กระตุกปักเลยฮะโอ้โห feel รถโคตรดีจริงๆนะเสียดายไม่มีโอกาสที่ได้ทำคลิปให้ดูนะครับ เสียดายจริงๆนะฮะคันนี้คลิปวิ่งนะโอเคครับยังไงก็อยากได้รถ Ducati หรือว่ารถรุ่นอื่นๆนะฮะทางร้านเราก็มีนะฮะมีบริการจัดหาให้ตามสั่งนะครับอยากได้สเปคประมาณไหนหรืออยากได้ของแต่งอะไรเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ นี่คลิปหน้านี่ คลิปหน้าเดี๋ยวเอาให้ชมฮะ ทั้งสองคันเลย899กับ848 848นะจ๊ะคันนี้บอกได้เลยว่าไมล์ 3,300 โล เท่านั้นไมล์แท้ด้วยนะไมล์แท้ด้วย นี่ สุดจริงสุดจริงฮะเดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังว่า2ตัวเนี้ย feeling เนี่ยมันแตกต่างกันประมาณไหนเพราะว่าเป็นคลาสเดียวกันแต่คนละยุคนะฮะซึ่งเจ้า คัน 848 Evo นะก็จะเป็นยุคก่อนหน้า ตัว Panigale นะฮะ ฝั่งนี้จะเป็นยุคของ Superbike นะอันนี้ก็เปลี่ยนมาเป็น Panigale แล้วซึ่ง feel เครื่องคนละอย่างกันเครื่องคนละบล็อกกันนะฮะทางนี้ก็เดี๋ยวข้อมูลตรงนี้เดี๋ยวไปดูคลิปหน้าแล้วกันนะครับไงฝากด้วยแล้วกันชอบก็กดไลค์กดแชร์แล้วกันนะครับวันนี้ก็จากกันไปกับเจ้า Hyperstrada คันงามคันนี้แล้วกันนะครับไว้พบใหม่กันนะครับสวัสดีครับ
Yeah.